ไม่มีเสียงค่ะ
ลืม เอาใหม่เลยนะคะลืมเปิดเสียงในซูม เสียงใน iPad มันถูกปิดเรามาทวนกันนิดหนึ่งนะคะสูญญกถากถาด้วยว่าด้วยสุญญะก็คือความว่างเปล่า พระสารีบุตรก็ได้ยกพระสูตรที่ว่าสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคได้ประทับอยู่นะพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ซึ่งอยู่ใกล้พระนครสาวัตถี พระอานนท์ก็ได้ไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ แล้วก็นั่งที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระอานนท์ก็ได้ทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์ตรัสว่าโลกศูนย์โลกศูนย์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอแล พระองค์จึงตรัสว่าโลกศูนย์ รายละเอียดของแต่ละประโยคประโยคก็ได้กล่าวไปแล้วนะคะ เราแค่มาทวนเนื้อความเพื่อจะต่อไปให้ปฏิปต่อกันได้นะคะ ก็มาดูต่อว่าพระองค์ก็ตรัสตอบบอกว่าดูกระอานนท์ จักษุศูนย์จากอัตตา และศูนย์จากสิ่งที่เนื่องด้วยอัตตา ก็คือในเมื่อไม่มีอัตตาก็ไม่มีสิ่งที่เนื่องด้วยอัตตา เมื่อพระองค์ตรัสถึงจักษุแล้วก็ตรัสถึงรูปจักขุวิญญาณจักขุสัมผัสสะ แล้วก็แม้สุขเวทนาทุกขเวทนาอทุกขมสุขเวทนาที่เกิดจากจักขุสัมผัสสะเป็นปัจจัย ก็ศูนย์จากอัตตาและศูนย์จากสิ่งที่เนื่องด้วยอัตตา อันนี้สรุปก็คือพระองค์ตรัสถึงทวารอารมณ์วิญญาณผัสสะแล้วก็เวทนาที่เกิดขึ้นทางทวารตา แล้วก็มาตรัสถึงหูเสียง นะคะก็โสตวิญญาณโสตสัมผัสสะโสตสัมผัสสชาเวทนา ก็ศูนย์จากอัตตาและศูนย์จากสิ่งที่เนื่องด้วยอัตตา แล้วก็มาตรัสทางทวารจมูกทวารลิ้นทวาร กายนะคะแล้วก็ทวารใจ ก็ทวนย่อๆก็เลยมาสรุปลงท้ายที่ทางทวารใจ ว่ามโนก็คือใจนะคะแล้วก็ธรรมารมณ์มโนวิญญาณมโนสัมผัสสะแล้วก็มโนสัมผัสสชาเวทนาเหล่านี้ก็เป็นธรรมที่ศูนย์จากอัตตา และศูนย์จากสิ่งที่เนื่องด้วยอัตตา ก็เพราะว่าธรรมเหล่านี้ล้วนเป็นอนัตตา เมื่อพระสารีบุตรได้ยกพระสูตรที่พระอานนท์ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ตอบดังที่กล่าวไปแล้ว นะคะวันนั้นพระองค์ก็ลงท้ายว่าเพราะฉะนั้นเรากล่าวว่าโลกศูนย์ แล้วพระสารีบุตรก็เอามาตั้งเป็นมาติกาคือแม่บท นะคะโดยกล่าวมาติกาไว้อยู่25บท ก็ เราก็ได้เรียนไปในบางบท ซึ่งบทแรกเนี่ยก็คือสุญญะสุญญัง แปลว่าสิ่งที่ศูนย์ยะศูนย์ อันนี้ก็หมายถึงศูนย์คือศูนย์ อันนี้ก็บอกให้รู้ว่าเป็นสภาวะที่ศูนย์ก็คือความว่างเปล่านะคะ ก็เลยเรียกว่าสุญญะสุญญัง เป็นการแสดงถึงความเป็นของศูนย์อย่างเดียว โดยที่ไม่ได้แสดงว่าสิ่งนั้นคืออะไรนะคะ ก็ในปฏิ เขาเรียกอะไรนะสัมโมไม่ใช่ค่ะ สัทธรรมประกาศนี ก็ได้ขยายคำว่าสุญญะสุญญัง ก็บอกว่าเล็งถึงความเป็นของศูนย์อย่างเดียว เพราะไม่ได้แสดงว่าสิ่งโน้น ก็คือไม่ได้แสดงถึงว่าสิ่งใดที่ว่าเป็นของศูนย์นะคะ อันนี้ก็กล่าวถึงมาติกา คือสุญญะสุญญัง เราก็ไปดูในนิเทศของสุญญะสุญญังกันนะคะ พระสารีบุตรก็แสดงถึงนิเทศ ตอนแรกก็กล่าวถึงสุญญะสุญญัง อันนี้ก็ยังไม่ได้แสดงว่าสิ่งใด นะคะ ที่ว่า ศูนย์คือความว่างเปล่า ต่อมาก็ขยายเป็นนิเทศ ก็แสดงว่าให้รู้ว่า ได้แก่อะไรบ้างนะคะ ก็เลยกล่าวว่าจักษุ ก็ศูนย์จากอัตตาและศูนย์จากสิ่งที่เนื่องด้วยอัตตา แล้วก็ยังศูนย์จากความเที่ยง คือศูนย์จากนิจจะ ศูนย์จากทุวะ คือความยั่งยืน ศูนย์จากความมั่นคง แล้วก็ศูนย์จากความไม่แปรปรวนไปเป็นธรรมดา ก็แปลว่า จักษุเนี่ยไม่ใช่อัตตา แล้วก็ไม่ได้เนื่องด้วยอัตตา แล้วก็ไม่เที่ยง ไม่ยั่งยืน ไม่มั่นคง มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา พอกล่าวถึงจักษุแล้วก็กล่าวถึงโสตะ คานะ ชิวหา กายะ แล้วก็มโนคือใจ ก็ทำนองเดียวกัน นะคะ แล้วในอรรถกถาก็บอกว่าถึงแม้ในสุญญะสุญญังเนี่ยกล่าวถึงศูนย์จาก อัตตา สิ่งที่เนื่องด้วยอัตตา แล้วก็กล่าวถึงศูนย์จากความเที่ยง โดยไม่ได้แสดง พยัญชนะให้เห็นว่าศูนย์จากความสุข นะคะ หรือก็ เขาก็บอกว่าถึงไม่ได้แสดงอย่างนั้นก็จริงนะคะแต่ก็เท่ากับแสดงไปแล้วก็คือเป็นอันกล่าวแม้ความว่างเปล่าจากความสุขทีเดียว ก็เพราะว่าสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ เป็นทุกข์ก็เพราะว่าประกอบด้วยความบีบคั้น และ ที่พระสารีบุตรกล่าวถึงจักษุโสตะคานะชิวหากายะแล้วก็มโนคือใจ ที่ว่าเป็นสุญญะสุญญัง ถึงแม้ท่านกล่าวแค่ทวารหก นะคะอรรถกถาก็บอกว่าท่านได้ย่อ อารมณ์หกวิญญาณหกผัสสะหกเวทนาหกไว้ด้วยก็คือถึงแม้ไม่ได้กล่าวถึงแต่ก็เท่ากับกล่าวไว้แล้ว ก็กล่าวโดยย่อนะคะเมื่อกล่าวถึงทวารก็รวมถึงกล่าวถึงอารมณ์หกวิญญาณหกผัสสะหกและเวทนาหกไปด้วย ก็ <coughs> ที่บอกว่าจากสูศูนย์จากอัตตาและศูนย์จากสิ่งที่เนื่องด้วยอัตตา ศูนย์จากความเที่ยงอันนี้ก็ได้กล่าวไปแล้วนะคะก็คือว่างเปล่าจากความเที่ยง ก็คือว่า เขาไม่เที่ยงก็ด้วยอำนาจของความดับ เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องมีความดับลง อันนี้ก็เลยเรียกว่าศูนย์จากความเที่ยง แม้ศูนย์จากความยั่งยืนความมั่นคงศูนย์จากความไม่แปรปรวนไปเป็นธรรมดาก็ด้วยอำนาจความดับทั้งสิ้นนะคะ ต่อมาศูนยะ ในบทที่สอง ก็คือสังขารศูนย์ ซึ่งก็ได้กล่าวสังขารสามไว้อยู่หลายหมวด หมวดแรกก็คือกล่าวถึงสังขารสามได้แก่ปุญญาภิสังขารอปุญญาภิสังขารอเนชาภิสังขาร แล้วก็กล่าวว่าปุญญาภิสังขารนั้นศูนย์ก็คือว่างเปล่าจากอปุญญาภิสังขารและอเนชาภิสังขารอปุญญาภิสังขารก็ศูนย์คือว่างเปล่าจากปุญญาภิสังขารและอเนชาภิสังขารอเนชาภิสังขารก็ศูนย์คือว่างเปล่าจากสังขารที่เหลืออีกสองก็คือปุญญาภิสังขารและอปุญญาภิสังขาร อันนี้สรุปง่ายๆก็คือว่ากล่าวถึงสังขารสามมีปุญญาภิสังขารสังขารแต่ละอย่างก็ศูนย์คือว่างเปล่าจากสังขารที่เหลืออีกสอง นะคะ แล้วก็ยังกล่าวถึงสังขารหมวดที่สอง ก็คือ กายสังขารวจีสังขารจิตตสังขาร ก็ทำนองเดียวกันว่า กายสังขารสูญจากสังขารที่เหลืออีกสองก็คือสูญจากวจีสังขารและจิตตสังขาร วจีสังขารก็สูญจากกายสังขารและจิตตสังขาร จิตตสังขารก็สูญคือว่างเปล่าจากกายสังขารและจิตตสังขาร ก็คือเขาเป็นสังขารคนละอย่างกันนะคะก็เลยเรียกว่าศูนย์หรือว่างเปล่าจากสังขารที่เหลืออีกสอง แล้วก็กล่าวถึงสังขารศูนย์หมวดที่สาม ก็สังขารสามอีกประการหนึ่ง ก็คือสังขารว่าโดยการสาม นะคะก็คือสังขารที่เป็นอดีตอนาคตปัจจุบัน นั้นสังขารที่เป็นอดีตก็ศูนย์คือว่างเปล่าจากสังขารที่เป็นอนาคตและปัจจุบัน สังขารที่เป็นอนาคตก็ศูนย์คือว่างเปล่าจากสังขารที่เป็นอดีตและปัจจุบัน แม้สังขารที่เป็นปัจจุบันก็ศูนย์คือว่างเปล่าจากสังขารที่เป็นอดีตและอนาคต อันนี้ก็เป็นสังขารศูนย์ในทั้งหมด3หมวดนะคะ ต่อมาก็ เป็น สุญญะในมาติกา บทที่อันนี้ก็เป็นบทที่3แล้วนะคะก็คือวิปริณามธรรมสูญญา ก็กล่าวถึงรูปเกิดแล้วรูปเกิดแล้วนี้ก็คือรูปที่เป็นปัจจุบันก็คือเกิดขึ้นมาแล้วนะคะก็หมายถึงว่ามันยังไม่ได้แตกดับไป ก็เลยกล่าวถึงรูปเกิดแล้วศูนย์จากสภาพก็คือศูนย์จากสภาวะ โดยการที่รูปนั้นก็ต้องหายไปแปรปรวนไปและสูญไป นะคะก็คือรูปปัจจุบันเนี้ยก็ว่างเปล่าที่ใช้คำว่าศูนย์คือว่างเปล่า ว่างเปล่าเพราะอะไรก็เพราะว่าว่างเปล่าเพราะว่ามีสภาพแปรปรวน คือแปรปรวนไปด้วยอำนาจของชราและมรณะ อันนี้ก็เรียกว่าวิปริณามะ ธรรมศูนย์ซึ่งจริงๆในอรรถกถาเขาก็อธิบายคำว่า รูปที่เกิดแล้วสูญไปจากสภาวะหรือสภาพปกติเดิมของตนตรงนี้คำว่าสภาวะเนี้ยก็กล่าวไว้อยู่หลายนัยยะ นัยยะแรกคำว่าสภาวะก็หมายเอาความเกิดขึ้นเอง ดังนั้นก็บอกว่ารูปที่เกิดแล้วเนี่ยสูญจากความเกิดขึ้นเองเพราะรูปนั้นก็ต้องเกิดจากปัจจัยเขาไม่สามารถเกิดขึ้นเองโดยไม่มีปัจจัยได้ นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยกล่าวว่ารูป ที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยสูญไปจากสภาวะคือความเกิดขึ้นเอง แล้ว นัยยะอื่นก็มีอีกนะคะก็มีการกล่าวถึงว่า คำว่าสภาวะนั้น ในสัทธรรมประกาศินีก็บอกว่า คือภาวะของ แห่งสิ่งซึ่งเป็นของตน ภาวะของสิ่งสิ่งนั้นก็เรียกว่าสภาวะ มันก็เลยกล่าวว่ารูปธรรมและอรูปธรรมเนี่ยมีเป็นอเนกมีมากมาย นะคะแล้วธรรมแต่ละอย่างเนี่ยก็เทียบกับธรรมอื่นแล้วคือมันเป็นเขาก็มีสภาวะของแต่ละอย่างแต่ละอย่างไปสภาวะจะไม่เหมือนกับธรรมอื่น ก็เลยกล่าวภาวะแห่งสิ่งซึ่งเป็นของตนก็คือของสภาวะนั้นๆนั่นแหละก็เลยเรียกคำว่าสภาวะ อันนี้ถ้าตามในนี้ก็คือสภาวะหนึ่งก็ศูนย์คือว่างเปล่าจาก สภาวะอีกอย่างหนึ่ง นะคะ นั้นเขาก็อธิบายที่บอกว่าศูนย์จากสภาวะไม่ได้แปลว่าไม่มีสิ่งนั้น นะคะแต่เป็นความว่างเปล่า จากสิ่งหนึ่งที่ไม่มีอยู่ในสิ่งนั้น ก็ถ้าตามนัยยะแรกก็คือว่างเปล่าจากปัจจัย ศูนย์จากความ ต้องบอกว่าศูนย์จากการศูนย์หรือว่างเปล่าจากการเกิดขึ้นเองโดยไม่มีปัจจัย นะคะ อันนี้ก็คือวิปริณามธรรมสูญญา พอกล่าวถึงรูปแล้วนะคะก็ยังกล่าวถึงธรรมอื่นที่เหลือ ที่ว่าอยู่ในหมวดของวิปริณาม สูญญาหรือสูญยัง ก็กล่าวถึงเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณจักษุเป็นต้นไปจนถึงภพ นะคะ ที่ไม่กล่าวไปจนถึงชาติชรามรณะเพราะตัวชาติชรามรณะเนี่ยเขาไม่ใช่สภาวะธรรม นะคะแต่เพียงแต่เขาเป็นความเกิดของสภาวะธรรม ความแก่ความตายของสภาวะธรรม นั้นวิปริณาม ธรรมสูญญะเนี่ยก็คือเป็นความสูญความว่างเปล่าเพราะแปรปรวนไป ถ้าว่าแล้วก็คือเมื่อเกิดขึ้นเกิดจากปัจจัยการแปรปรวนไปก็แปรปรวนไปด้วยอำนาจของปัจจัยที่หมดลง ถ้าพูดโดยความแปรปรวนก็คือความดับไปนะคะก็คือเพราะปัจจัยดับ อันนี้ก็ แล้วก็ไม่ได้กล่าวไปจนถึงชาติชรามรณะแต่กล่าวมาแค่ภพก็ด้วยเหตุผลอย่างกล่าวไปแล้วว่าชาติชรามรณะเขาไม่ใช่ตัวสภาวะธรรม นะคะเขาก็เลยบอกว่าไม่สมควรในที่นี้ ก็เพราะว่าเป็นอนิพพานธรรม นะคะเป็นธรรมที่ไม่ใช่นิพพานธรรมนิพพานธรรมก็คือธรรมที่เขา มีสภาวะของตนก็คือเขาเป็นตัวสภาวะธรรมเลย นะคะ นั่นก็เลยไม่ได้กล่าวถึงชาติชรามรณะ อันนี้ก็เท่ากับคราวที่แล้วเรามาถึงตรงวิปริณามสุญญา มาในบทที่4 เดี๋ยวนะ1สุญญะสุญญัง2สังขาราสุญญา3วิปริณามสุญญา ถูกแล้วค่ะ4อัคคะบทสุญญา เป็นไฉน นะคะ เราต้องย้อนไป ในมาติกาก่อน เพราะว่าจะสัทธรรมประกาศนีเขาขยายมาติกาไว้ นะคะก็ย้อนไปในเอกสารหน้า8ซึ่งในมาติกาก็กล่าวแค่อักขบท นั้นในสัทธรรมประกาศนีก็ขยายบอกว่า ธรรมชาติที่ว่างเปล่าจากอัตตา และว่างเปล่าจากสิ่งที่เนื่องด้วยอัตตา หรือเป็นธรรมชาติที่ว่างเปล่าจากสังขารทั้งปวงนั้นด้วย นอกจากว่างเปล่าจากอัตตา ว่างเปล่าจากอัตตาก็คือเป็นอนัตตา เมื่อเป็นอนัตตาก็ว่างเปล่าจากสิ่งที่เนื่องด้วยอัตตา แล้วก็บอกว่ายังว่างเปล่าจากสังขารธรรมทั้งปวงด้วย ถ้าว่างเปล่าจากสังขารธรรมทั้งปวงนี้ก็ต้องหมายถึงพระนิพพาน นะคะที่เป็นอัคคบทสุญญา แล้วก็บอกว่าเป็นเลิศด้วย ก็ความว่างเปล่านี้นับว่าเป็นเลิศเดี๋ยวเราค่อยไปดูในนิเทศนะคะนั้นอัคคบทสุญญาก็แปลว่าความว่างเปล่าอย่างเลิศ มาดูในนิเทศหน้า19ถึง20นะคะ เราจะ กล่าวมาติกาแล้วก็นิเทศควบคู่กันไปเลยจะได้เข้าใจ นั้นในนิเทศพระสารีบุตรก็ตั้งเป็นกเถตุกรรมยตาปุจฉาคือคำถามที่ตั้งขึ้นแล้วก็ตอบขึ้นเอง นะคะตอบเองนั้นคำถามก็ตั้งเป็นอัคคบทสุญญะเป็นไฉน แล้วก็ตอบว่าบทนี้คือความสงบแห่งสังขารทั้งปวง ความสละคืนอุปธิทั้งปวง ความสิ้นตัณหา ความสำรอกกิเลส ความดับตัณหาในชิตตกตัณหาไปนะ ความดับตัณหา แล้วก็บอกว่านิพพานเป็นบทเลิศ เป็นบทประเสริฐ เป็นบทวิเศษ นี้อัคบทสุญญะ นะคะ อันเราก็มาดูว่าในแต่ละเนื้อความนี้หมายถึงอย่างไร ซึ่งใน สัทธรรมประกาศินี เขาก็อธิบาย อย่างภาษาไทยเนี่ยใช้คำว่าบทนี้ บทนี้เขาก็บอกว่า มาจากคำว่าตะทิทัง นะคะบทตะทิยะทิทัง ซึ่งศัพท์นี้แปลว่าบทนี้คือ เขาก็บอกว่ายะทิทังเนี่ยตัดออกมาเป็นสอง บทด้วยกันก็คือยังกับอิทัง ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะคะ งั้นคำว่า บทนี้ คือความสงบแห่งสังขารทั้งปวง ความสละคืนอุปธิทั้งปวง ความสิ้นตัณหา ความสำรอกกิเลส ความดับตัณหา นิพพานเป็นบทเลิศ บทเลิศเนี่ยก็คือคำว่าเลิศก็คือ อัคคะนะคะ แล้วก็เป็นบทประเสริฐ บทประเสริฐก็คือได้แก่ สิ่งที่ควรสรรเสริญเกินเปรียบ ก็คือไม่มีอะไรมาเปรียบได้ นะคะ แล้วก็กล่าวถึงนิพพานเป็นบทวิเศษ ก็คือเป็นสิ่งที่ดีเยี่ยม นิพพานเนี่ยท่านสรรเสริญไว้แม้ประการทั้งสาม ก็คือสารคำในสามอย่างเนี้ยเป็นคำกล่าวที่สรรเสริญนิพพาน ก็คือเป็นบทเลิศ เป็นบทประเสริฐ เป็นบทวิเศษ คำเหล่านี้เป็นคำแสดงถึง ความสรรเสริญนิพพาน ว่านิพพานเนี้ยเป็น บทที่เลิศเป็นต้น อันนั้นก็มาดูคำว่าบทคืออะไร นะคะ ทำไมถึงเรียกนิพพานว่าเป็นบท นะคะ ก็บอกว่าเพราะพึงถึงได้ด้วยสัมมาปฏิบัติ คำว่าถึงได้ก็คือบรรลุได้หรือเข้าถึงได้ เข้าถึงนิพพานได้ก็ด้วยสัมมาปฏิบัติ แล้วอะไรล่ะคือสัมมาปฏิบัติ ก็ได้แก่มัชฌิมาปฏิปทา ก็คืออริยมรรคมีองค์8นั่นเอง ซึ่งเป็น สัมปาปกะเหตุให้เข้าถึงพระนิพพาน นะคะ เพราะนั้นก็เลยเรียกพระนิพพานว่าเป็นบท เพราะจะบรรลุหรือเข้าถึงได้ก็ต้องอาศัยสัมมาปฏิบัติ <coughs> แล้วก็บอกว่า ท่านแสดงถึงนิพพาน ที่จะกล่าวอยู่ณบัดนี้ก็คือในมาติกาบทนี้จะกล่าวถึงพระนิพพาน นะคะ ก็จึงกล่าวว่าเป็นอัคคบทสุญญะ อันแรกก็บอกว่าบทคือความสงบแห่งสังขารทั้งปวง ก็เนื่องจากพระนิพพาน เป็นวิสังขาร นะคะถ้า ธรรมที่เรียกว่าสังขารต้องเป็นธรรมที่เกิดจากเหตุปัจจัยพร้อมเพรียงกันสร้างขึ้น ก็เมื่อเหตุปัจจัยพร้อมเพรียงกันธรรมนั้นก็เกิดขึ้น และเมื่อมีความเกิดขึ้นก็ต้องมีความชราและก็มรณะคือแตกดับไปอันนี้ก็คือสังขารทั้งปวง แต่พระนิพพานไม่ได้เกิดจากเหตุปัจจัยพร้อมเพรียงกันสร้างขึ้น นะคะพระนิพพานเนี่ยบรรลุได้หรือเข้าถึงได้ก็ด้วยสัมมาปฏิบัติไม่ได้เกิดจากเหตุปัจจัยที่ทำให้พระนิพพานเกิดขึ้น เพราะนั้นพระนิพพานจึงเรียกว่าเป็นความสงบแห่งสังขารทั้งปวง เป็นวิสังขาร พระนิพพานเมื่อไม่มีความเกิดขึ้นพระนิพพานก็ไม่มีความชราแล้วก็มรณะ ดังนั้นพระนิพพานจึงเป็นธรรมที่เที่ยง นะคะแล้วก็กล่าวต่อมากล่าวถึงพระนิพพานนั้นแหละ ว่าเป็นอัคคบทสุญญะก็คือบทนี้คือความสละคืนอุปธิทั้งปวง ก็มาดูว่าในสัทธรรมประกาศินี อธิบายถึงอุปธิทั้งปวง ได้แก่อะไร นะคะก็กล่าวโดยอุปธิสี่ บางแห่งบางหมวด เนื้อความในบางแห่งอุปธิหนึ่งก็จะหมายถึงวัตตูปธิอุปธิคือวัตตะ วัตตะสามนั่นแหละแต่นับเป็นหนึ่ง นะคะแต่ในที่นี้จะกล่าวถึงอุปธิสี่อย่าง ก็คือได้แก่หนึ่งขันธูปธิอุปธิคือขันธ์ นั้นพระนิพพานเป็นความสละคืนจากขันธูปธิเอาพระนิพพานไม่ใช่ขันธ์ พระนิพพานเป็นขันธวิมุตติพ้นจากความเป็นขันธ์